สวัสดีครับ ผม BankTJ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่คาเฟ่ใหม่ย่านรามอินทรานั่นก็คือ dash.space นะอยู่ในซอยรามอินทรา สิบเก้า นะครับ วันนี้พวกผม สอง คนแวะเข้ามานะครับ เพราะว่าคาเฟ่นี้เรียกว่าสวยเตะตาพวกเรา สอง คนมากเลยนะครับ ด้วยความที่มีความเป็น Architecture นะครับ แบบว่าเหลี่ยมรูปทรงต่างๆนะครับ แล้วก็ความ clean กำแพงขาวๆ พื้นขาวๆนะครับ สวนหิน มีความมินิมอลเนี่ย ก็คือใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ใหม่ๆนะครับ อยากเล่นแสงและเงาอะไรแบบนี้ก็คือแนะนำให้มาที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีกาแฟให้ให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ พนักงานที่นี่ก็แนะนำดีนะครับ แล้วก็มีขนม dessert ให้เราได้นั่ง chill นั่งทานระหว่างถ่ายรูปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็วันนี้ผมนะครับจะมาถ่ายรูปน้องบูนะด้วยกล้อง Fujifilm เอ็กซ์ เอส สิบ นะครับกับเลนส์ตัวใหม่นะครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปไม่นานนะครับนั่นก็คือ Fujinon เอ็กซ์ เอฟ ยี่สิบสาม มิล แอล เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวใหม่นั่นแหละครับ เดี๋ยวภาพบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง ภาพนิ่งภาพวิดีโอนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะ แต่ก่อนจะไปนะครับ ก็ฝากกด subscribe ช่อง BankTJ ช่องนี้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ
파란 하늘에 핑크빛 구름 네 손은 내게
นี้จะเป็นกาแฟหรือ non coffee ดีครับ กาแฟจะเป็น อ่าชอบโทนไหนดีครับเป็นดะเป็นเป็นกาแฟดำกาแฟนมหรือเป็นพวกแบบแฟนซีหน่อยครับ
เอาแฟนซีกับนมค่ะ
อ๋อโอเคครับผมถ้าเป็นนมนะครับจะอยู่ในโซนนี้นะครับผมก็จะแนะนำเป็น a l i t t นะครับผมถ้าเป็นแฟนซีเนี่ยจะมีห้าตัวนี้ขึ้นอยู่ว่าชอบโทนไหนถ้าชอบโทนแบบเบาๆแปลกๆไม่เหมือนไทยสดชื่นนะครับผมจะแนะนำตัว On the Rock ซึ่งตัวนี้จำกัดแค่สามสิบแก้วต่อวันนะครับผม ถ้าเกิดว่าต้องการแบบแนวไปทางใกล้ๆเคียงกับพวกอ่ากาแฟส้มหน่อยจะมีสองตัวนี้ ตัวนี้จะอ่อนกว่าหน่อยหนึ่งนะครับจะมีความเบาดื่มง่ายเรื่อยๆนะครับจะเป็น
อ๋อ
อ่ากาแฟสตรอเบอรี่แล้วก็ราสเบอรี่นะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่แอปเปิลยูสุโซดาละ โซดานะครับจะมีความซ่าเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งส่วนตัวนี้จะเบาๆ light ๆเหมือนกันจะเป็นอ่ามันจะเป็น hourglass มันจะเหมือนนาฬิกาทรายจะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆครับ layer ที่สองตรงกลางเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นถ้าเวลาผ่านไปเหมือนนาฬิกาทราย ส่วนนี้ก็คือเข้มข้นครับผมเน้นแบบอ่ารสสว่างหน่อยจะเป็น shake เป็นเหมือนเกือบเป็นช็อตกาแฟเลยครับ
너와 함께라면 어디든 좋아. 좋아. 지금 이대로면 멈춰도 좋아. 너와 함께라면 어디든 좋아. 지금 이대로면 멈춰도 좋아. Yeah. 아침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 Blossoming, yeah. 향기로운 달콤한 햇볕에 놓인 거리니 꽃 같아. 다 보고 싶지 않는데 말하고 싶지 않아. 빨리 사그러들까봐 어떡해. 그날부터인 것 같아. 내게 가까이 다가와 좋아한다고 말해. 꽃 내 맘에 피어가네. Oh blossoming in my heart. 나 이 마음 멈추려고 안 할래. 그럴래. 우리 집 가로등 불빛 아래 너와 나 blossoming 음, 부드러운 매혹적인 새빨간 roses 피어가 yeah. 한 걸음씩 가까이만 더 눈빛을 마주보고서 들키고 싶지 않아. 어떡해. 지금 이 순간이 멈춰 입술이 가까이 다가와서 아름답게 서서히 꽃 내 맘에 피어가네. Oh blossoming in my heart. 나 이 마음 멈추진 못할 거야. 그럴 거야. 곧 내 맘에 피어가네. Oh blossoming in My heart, yeah. 나 이 마음 멈추진 못할 거야.
โอเควันนี้ผมก็พากล้องฟิล์มมาด้วยเนาะพอดีฟิล์มเหลือนะครับ กับ Leica เอ็ม พี เลนส์ สามสิบห้า Summilux ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยที่เหลือไว้นะครับ ก็คือ Kodak Portra หนึ่งหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายให้หมดด้วยนะ กับที่นี่ Cafe dash Space นะครับ ภาพจะออกมาเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย
어떡 해. 지금 이 순간이 멈춰 가까이 다가와서 아름답게 서서히 곧 내 맘에 피어가네. Oh, blossoming in my heart. 나 이 마음 멈추진 못할 거야. 그럴 거야. 곧 내 맘에 피어가네. Oh, blossoming in my heart, yeah. 나 이 마음 멈추진 못할 거야. 그럴 거야. 음, 음.
เป็นไงกันบ้างครับกับภาพบรรยากาศภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอด้วยกล้อง Fujifilm เอ็กซ์ เอส สิบ แล้วก็เลนส์นะครับ ยี่สิบสาม มิลที่ผมกล่าวไปในตอนต้นคลิปนะครับ กับบรรยากาศที่นี่นะครับคาเฟ่ใหม่ย่านรามอินทรานะครับ ก็คือ dash Space นะครับอยู่ในซอยรามอินทรา สิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนใจคาเฟ่ใหม่ๆนะครับ สวยๆ clean มินิมอลแบบนี้นะครับ พวกผมก็แวะมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆชมกันนะ ยังไงก็ถ้าถูกใจนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่อง BankTJ ของเรา สอง คนนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พวกเรา สอง คนด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละ
Blossoming in my heart.